Work permit ใบอนุญาตทำงาน เรื่องการขอรับใบอนุญาตทำงาน ตทหนึ่ง คนต่างด้าวที่ประสงค์จะทำงาน ต้องมี วีซ่า นอนอิมมิแกรนท์ บี การขออนุญาตทำงานครั้งแรก หรือเมื่อใบอนุญาตเดิมขาดต่ออายุ จึงต้องขอใหม่ คุณสมบัติคนต่างด้าวที่จะขอใบอนุญาตทำงาน คนต่างด้าวที่มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร หรือได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง Non-Immigrant มีความรู้ความสามารถในการทำงานตามที่ขออนุญาต ไม่เป็นคนวิกลจริตหรือมีจิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบ ไม่เป็นผู้เจ็บป่วยด้วยโรคต้องห้าม ไม่เคยต้องโทษจำคุกในความผิดตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง หรือกฎหมายว่าด้วยการทำงานของคนต่างด้าว ภายในระยะเวลาหนึ่งปีก่อนวันขอรับใบอนุญาต เอกสารสำคัญสำหรับยื่นขอรับใบอนุญาตทำงาน แบบรับคำขอ ตทหนึ่ง และรูปถ่าย สามคูณสี่ เซนติเมตร สามรูป หนังสือรับรองการจ้างตามแบบที่กำหนด สำเนาหนังสือเดินทาง พาสปอร์ต พร้อมฉบับจริง สำเนาหลักฐานการศึกษา และหลักฐานการผ่านงาน กรณีที่ไม่สามารถนำมาแสดงได้ ให้ใช้แบบฟอร์มตามที่กำหนด สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ กรณีที่กฎหมายกำหนด ใบรับรองแพทย์ รับรองว่าผู้ขอไม่เป็นโรคต้องห้าม แผนที่ตั้งของสถานประกอบการ หนังสือมอบอำนาจของคนต่างด้าว กรณีไม่มาด้วยตนเองและสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจากนายจ้าง และสำเนาบัตรประชาชนของนายจ้างและลูกจ้าง สำเนาหนังสือรับรองบริษัท บจห้า ไม่เกิน หก เดือน สำเนาทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ภพศูนย์หนึ่ง ภพศูนย์เก้า กรณีนายจ้างเป็นคนต่างด้าว ให้แนบสำเนาใบอนุญาตทำงาน กรณีนายจ้างประกอบกิจการที่ต้องขออนุญาตตามกฎหมายอื่น ให้แนบหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เช่น ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน โรงแรม ท่องเที่ยว สำเนาหลักฐานการจ่ายเงินประกันสังคม สำเนาเอกสารแสดงรายได้ที่เป็นปัจจุบัน ได้แก่ งบการเงินปีล่าสุด ภพสามศูนย์ หมายเหตุ เอกสารที่เป็นภาษาต่างประเทศ ยกเว้นภาษาอังกฤษ ให้จัดทำคำแปลเป็นภาษาไทย สำเนาเอกสารทุกฉบับต้องลงชื่อรับรอง กรณีเป็นเอกสารของนายจ้าง ให้ผู้มีอำนาจลงชื่อ ประทับตราบริษัท หรือผู้รับมอบอำนาจ กรณีเป็นเอกสารของคนต่างด้าว ให้คนต่างด้าวลงชื่อ หรือผู้รับมอบอำนาจ อัตราค่าธรรมเนียม การยื่นคำขอฉบับละ หนึ่งร้อย บาท ใบอนุญาตที่มีอายุไม่เกิน สาม เดือน ฉบับละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใบอนุญาตที่มีอายุเกิน สาม เดือนแต่ไม่เกิน หก เดือน ฉบับละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใบอนุญาตที่มีอายุเกิน หก เดือนแต่ไม่เกิน หนึ่ง ปี ฉบับละ สามพัน บาท ขอสงวนสิทธิ์ในการเรียกเอกสารเพิ่มเติมกรณีที่จำเป็น เอกสารครบทราบผลภายใน เจ็ด วันทำการ ยื่นแบบหรือติดต่อได้ที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน ศูนย์บริการวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่บริษัทตั้งอยู่ CPLawFirm รับปรึกษา การขอรับใบอนุญาตทำงาน การยื่นคำขอต่ออายุทำงาน การเปลี่ยนหรือเพิ่มการทำงานสถานที่ การรับใบแทนใบอนุญาตเหตุชำรุดสูญหาย การแจ้งเข้าทำงานอันจำเป็นและเร่งด่วน โทรปรึกษาเราที่เบอร์และ ไลน์ ไอ ดี นี้ โทรหา นัดหมาย คุยกับเรา มากประสบการณ์ ซื่อสัตย์ ไว้วางใจได้ มีมาตรฐานการทำงาน